วันนี้วันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์ 2566 วันนี้คุยให้ฟังนิดนึง ท่านบอกว่า ไฟเมื่อวานเนี่ยพูดถึง ราคะคิ ไฟคือราคะ วันนี้พูดถึงอาหุไนยักขิ อาหุไนยักขิแปลว่าไฟ คืออาหุไนยะบุคคล อาหุไนยบุคคลคือบุคคลที่ควรแก่ของบูชา มีใครบ้าง ก็คือมีมารดาบิดา มารดาบิดาเนี่ยท่านเรียกว่าอาหุไนยบุคคลก็คือคนที่ควรแก่การบูชา ไม่ว่าจะเป็นของบูชาไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกซึ่งความเคารพ ความกตัญญูท่านเรียกว่า อาหุไนยบุคคล มารดาบิดาเป็นอาหุไนยบุคคล ถ้าประพฤติตนไม่ถูก ท่านจึงเรียกว่าเป็นไฟ เป็นไฟเผาไหม้เผาผลาญคนคนนั้น นะท่านจึงบอกว่าอาหุไนยักขิ ไฟคืออาหุไนยบุคคลถ้าเราทำประพฤติตนไม่ถูก ประพฤติตนลบหลู่ ไฟมันก็จะเผาผลาญเผาไหม้บุคคลนั้น ท่านยกตัวอย่างมีอยู่เรื่องหนึ่ง ที่มาของ เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เรื่องก็มีอยู่ว่า มี ครอบครัวหนึ่ง แม่มีลูกชายอยู่คนเดียว บ้านเป็นเศรษฐีด้วย ก็บอกลูกว่า อยากให้ลูกเนี่ยรักษาอุโบสถศีล ฟังธรรมสักวันหนึ่งได้ไหม ลูกมันก็สนใจ แม่ก็บอกว่าลูกไปวัดนะ วันอุโบสถเนี่ยไปรักษาศีลฟังธรรมสักคืนหนึ่ง เดี๋ยวกลับมาแม่จะให้1,000ให้เงิน 1,000 กาปณะ เยอะจ้างไปฟังธรรม จ้างไปรักษาศีลเจ้าลูกชายชื่อว่ามิตตวินทุกะ เจ้าลูกชายก็ เอาไปเอา เงินก่อน จ้างให้ไปฟังธรรม จ้างไปรักษาศีลรักษาศีลได้ตังค์ ไปดีกว่าไปวัด เข้าไปในวัดเสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่คนอื่นเขาก็มาฟังธรรมรักษาศีลกัน ตนเองก็เพียงแค่บอกว่าเราไปให้รู้ว่าไป กลับมาพรุ่งนี้เช้ากลับบ้าน สมัยก่อนก็ไปนอนวัดกัน ค่อยไปรับตังค์เป็นค่าจ้าง ก็ไปหลบนอนอยู่ใต้ธรรมาสน์นั่น ไม่ไปไหนแล้วไม่นั่งที่อื่น หลบมุมนี้ดีจังใต้ธรรมาสน์ไปหลบ นั่งอยู่ใต้ธรรมาสน์แล้วก็นอนหลับไปทั้งคืนเลย หลับใต้ธรรมาสน์ทั้งคืนตื่นมาเช้าเช้าแล้วกลับบ้าน กลับไปถึงแม่ก็เตรียมข้าวเตรียมอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้ว เตรียมอาหารเช้าไว้แล้วก็ให้ตังค์เรียบร้อย ให้ตังค์เสร็จแล้วกินข้าวไปด้วยดีใจกำตังค์ไว้ด้วย 1,000 พันกาปณะ ก็เยอะแหละสมัยนั้นน่ะ อ้าวเสร็จแล้วก็กินข้าวเสร็จก็มานั่งนึกเราจะไปหาตังค์เพิ่ม ก็ได้ตังค์แล้วจะไปค้าขายจะไปเที่ยว จะไปค้าขายทางเรือแม่ก็บอกไปทำไม บ้านเรามีเงินตั้ง40โกด40โกดก็40ล้าน เงิน40ล้าน ไปทำไมไม่ต้องไปแล้วเรามีเงินตั้งเยอะแยะ40โกดเนี่ย ลูกก็ไม่ยอมฟังอยากจะไป แม่ก็ห้าม แม่ก็ยืนขวางไว้ปรากฏว่าในขณะที่แม่ยืนขวางนั่นน่ะ เจ้านี่ก็ผลักแม่ออกไป นะ แม่มายืนขวางก็เตะแม่ล้มลง เตะแม่ล้มลงขวางทำไมผมจะไป เตะแม่ล้มลงแล้วก็ข้ามแม่ไปเลย ข้ามแม่ไป แม่ก็บอกว่าลูกเอ๋ยเจ้าคงคิดว่าทำกรรมเช่นนี้กับคนอย่างแม่แล้วจะมีความสุขในที่ที่ไปถึงแล้วหรือ คือแม่ก็พูดแบบสำทับ ประชดเจ้าคิดหรือว่าทำอย่างนี้กับแม่นั่นน่ะ ที่ที่เจ้าจะไปน่ะจะทำให้เจ้ามีความสุขหรือ คำถามแม่เริ่มโกรธแล้วเห็นไหม ลูกชายก็ไม่สนใจ ลงเรือไปค้าขายพร้อมคนอื่นเขา วันที่7ปรากฏเรือมันหยุดโดยอัตโนมัติ โดยไม่รู้สาเหตุ เรือก็หยุดขึ้นมาเฉยๆเอ้าคนในเรือนซึ่งเป็นพ่อค้าทั้งหมดนั่นแหละก็ถือโชคถือลางถือของอะไรกัน ก็บอก ในเรือนี้มันต้องมีคนไม่ดีแน่นอน ในเรือนี้ต้องมีคนบาปอยู่แน่เลยเรือมันหยุดเฉยๆเนี่ย ก็เลย ให้หยิบฉลาก ให้ทำฉลากแล้วก็ให้หยิบกันปรากฏว่าเจ้านี่ สลากมาซ้ำถึง3ครั้ง ใช่ไหมซ้ำถึง3ครั้ง คนเหล่านั้นก็เลยบอกเจ้านี่แน่เป็นคนบาปแต่ไม่รู้ละสาเหตุมาจากไหนเห็นไหม บาปติดตัวมาแล้ว เป็นกาลกณี นะกาลกณีคน พวกก็เลย ลอยในทะเลเลยไล่ลงใส่แพไป ใส่แพเล็ก ให้ลงไปในทะเล เจ้านี่ก็ ลอย ไปตามทะเล ไปถึงเกาะแห่งหนึ่ง ไปถึงเกาะแห่งหนึ่งก็ไปอยู่ที่เกาะนั้น เขาเรียกเสวย สุขอยู่กับนางเวนานิกเปรตนะเวมานิกเปรตก็คือพวกเปรตที่กลางวัน สวยงามกลางคืนเป็นเปรต กลางวันเป็นนางฟ้ากลางคืนเป็นเปรตหรือบางพวกก็กลางคืนเป็นเปรตกลางวันเป็นนางฟ้า สลับกันไปนะบางพวกเนี่ย บางพวกกลางคืนก็เป็นนางฟ้ากลางวันก็เป็นเปรตอยู่อย่างนั้นแหละก็เลยเวมานิกเปรตก็คือเสวยทุกข์เหมือนกันทำบาปมาเหมือนกัน ก็อยู่กับพวกนั้นอยู่ไปสักพักหนึ่งก็เริ่มเบื่อ นะอยากไปต่ออีกเพราะอยู่ที่นี่ เต็มแล้วนะอยากจะไปหาความสุขต่ออยากจะไปหาทรัพย์ต่อพวกเวมานิกเปรตก็บอกว่าอย่าไปเลยอยู่ที่นี่แหละนะก็ไม่ยอม นะไม่ยอม ก็ไปเสร็จแล้วก็ไปถึงไปพบเขาว่าไปพบสัตว์ตนหนึ่งนะสัตว์ตนหนึ่ง มีจักร กำลัง แค่ว่ามีจักรคม พัดอยู่บนศีรษะนะพัดอยู่บนหัว ไอ้เจ้าคนนี้ก็เห็นกงจักรเป็นดอกบัวทันทีเนี่ยที่มาของเห็นกงจักรเป็นดอกบัว มันก็เลยเข้าไปกล่าวกับสัตว์ตนนั้นว่าพ่อมหาจำเริญ ขอดอกบัวที่ท่านประดับอยู่นี้ให้ข้าพเจ้าเถิดเห็นไหมเห็นกงจักรที่หมุน เขาเรียกอะไรนะหมุนพัดหัว เจ้าสัตว์ตัวนั้นเนี่ยเลือดอาบเลยเลือดกระเด็น เห็นเป็นดอกบัวซะแล้วนะสัตว์ตัวนั้นก็บอกอ้าวนี่ไม่ใช่ดอกบัวมันเป็นจักร มันเป็นจักร ที่มันหมุน หัวเราอยู่เนี่ยมันตัดหัวเราอยู่เนี่ยอ้าวเขาก็กลับพูดกับสัตว์นั้นว่าท่านหลอกข้าพเจ้า นะท่านหลอกข้าพเจ้าได้ไง ดอกบัวทำไมข้าพเจ้าจะไม่เคยเห็นข้าพเจ้ารู้จักดีดอกบัวเนี่ย มันคือดอกบัวท่านใส่ดอกบัวอยู่เอามา เห็นไหม แล้วก็กล่าวต่อไปว่า ท่านทาจันแดงอยู่เห็นไหมเห็นเลือดเป็นจันแดงซะแล้ว เจ้าเนี่ย ท่านทาจันแดงอยู่ไม่อยากให้ดอกบัวเครื่องประดับแก่ข้าพเจ้าหรือ เห็นไหมไปหาว่าเขาโกหกอีกเห็นไหมล่ะ เห็นเลือดที่มันถูกจักฟัน อยู่เนี่ยเป็นจันแดงจันแดงก็เครื่องประดับนะ เครื่องประดับสำหรับประเทืองผิวของคนในสมัยนั้น อ้าว เจ้าสัตว์ตนนั้นที่ถูกทรมานด้วยคมจักร บันหัวอยู่นั่นแหละ บันทิศะอยู่ก็คิดว่า คนผู้นี้คงจักได้ทำกรรมอย่างเดียวกับที่เราทำ จึงต้องเสวยผลกรรมนั้น ครั้นแล้วก็จึงกล่าวกับนายมิตรวินทุกะว่าเอาเถิดข้าพเจ้ายกให้ แล้วก็เหวี่ยงจักรไปบนศีรษะของเขา เห็นไหม ในที่สุดเขาก็เลยต้อง มาทูลจักไว้ จักกำลังบดหัวของคนอื่นแต่ตัวเองเข้าใจว่า จักนั้นน่ะคือดอกบัวสีสวย คนที่ถูกจักบั่นหัวอยู่ก็ทาจันแดงด้วยนี่แหละเขาจึงบอกว่า ไปทำร้ายบุพการีท่านจึงเรียกว่าอาหุนยคิก็คือไฟ ไฟคืออาหุนยบุคคลถ้าทำผิดต่อมารดาบิดาผู้ที่ควรแก่ของบูชา แล้วก็ทำร้ายมารดาบิดาอย่างนี้เหมือนนายมิตตวินทุกะ ก็จะไปประสบกับสิ่งเหล่านี้เห็นไหม ท่านจึงบอกว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวมาจากเรื่องนี้ ที่เราใช้กันในภาษาไทยภาษาไทยใช้อย่างนี้เพราะอย่างนี้แหละทำร้ายมารดาเห็นไหมห้ามไปแล้วเตะมารดาล้มลงแล้วก็ข้ามมารดาไป ไปลงเรือ ไปได้เสวยสุขแล้ว เขาก็ห้ามไม่ให้ไปต่อแต่อยากจะไปเพราะความโลภอยากได้เพิ่ม อยากได้สิ่งอื่นเพิ่มเข้ามาก็ไปเจออย่างนี้แหละเห็นไหม ได้ไปเจอจักรที่บั่นศีรษะของ สัตว์ตนหนึ่งอยู่ขอ เขาบอกไม่ใช่ดอกบัวมันคือจักรบั่นคอท่านอยู่เนี่ยบั่นหัวท่านอยู่เนี่ยหาว่าเขาโกหกอีกเห็นไหมนี่แหละเห็นกงจักรเป็นดอกบัวการทำร้ายมารดาบิดาผู้บังเกิดเกล้า ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลผู้ควรแก่การบูชา แล้วก็จะต้องประสบทุกข์ประสบกรรมอย่างนี้นะอันนี้ก็เล่าให้ฟังเป็นเรื่องของการ บูชาคนที่ควรบูชาถ้าปฏิบัติผิดก็เหมือนไฟเผาผลาญบุคคลนั้นไปก็วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็เจริญพร